ผมเห็นลาบูกินี่พี่ไออยู่ข้างหน้า
เอ้ยลื่น โดนแน่ๆ <laughs> รถ tier สี่แล้วไงอะ <laughs> รอรถ tier สี่มันเข้ามายัง
เจอ
รถ tier สี่
อย่างพี่โอ้
มันไม่เข้าอ๋อช่างแม่งเถอะ
ยัง เดี๋ยวเราจะ say hello รถญี่ปุ่นคันนั้นด้วยพลัง ECU ที่ผมแอบไปลักลอบมาไหม
เฮ้ยแต่ ECU มันแพงแต่คุ้มนะ
<laughs> ลักลอบมา นี่พี่ผมจูนถูกจะตาย500,000 700,000แล้วล้านหนึ่งรถผมราคาถูก อุ้ย
อุ้ย เฮ้ยปิงปิงปิง
อาจจะไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่นะแต่ดูทรงแล้วมันเหยียบดี
เป็นไงเหยียบไปแล้วเป็นไงมั่งลิก
ท่อแม่งไฟออกรัวๆ
<laughs>
ไอ้เหี้ยท่อแม่งไฟออก
ออกแลบรัวๆเหรอแป๊บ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 อะ
ไม่เชิงพี่ไม่เชิงพี่ เฮ้ยแต่ขอ ไอ้เหี้ยรถแม่งจะ F1 แล้วเนี่ยทำไมกูรถกูจะกลายเป็น F1 เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันเหมือน F4 แล้วรถเหมือน F4 แล้วมันแรงมากอยู่ เอาโดนแจ้งแอดมินแล้ว
อย่าลื่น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 นิดหน่อยลื่นนิดหน่อย
ลื่นนิดหน่อยรถผมแม่งหน้าแม่งไม่ไปแล้วมันไปไม่ออกแล้ว ไปเกียร์สามเกียร์สี่รถคันนี้แม่งไม่อืดแล้วเกียร์สามเกียร์สี่คันนี้แม่งไม่อืดเลยแม่งยกเลย180ในทางโค้งเชี่ย
ไม่อื่นเลยใช่ไหมเป็นไง
โอ้ สยองมากแต่ดูทรงน่าจะเลี้ยวทางแคบยากขึ้นแล้วแหละ ยากมากต้องไล่เบา
ไม่ยากไม่ยากลิกไม่ยากเชื่อพี่ไม่ยากไม่ยาก
พี่ไอ้รถผมมันขับหน้านะพี่มันอืดนะพี่
ไม่ยากเชื่อพี่เอาเบรกมือมาใช้ร่วม
โอ้โหรถขับหน้าใช้เบรกมือ
เออมันต้องใช้เบรกมือร่วมเว้ย
แหม
เอ็งต้อง handbrake ร่วมเว้ยถอดสมองลิกต้องถอดสมองก่อน
ได้ V12
ทำได้ครับ Midnight มันไม่สมจริงแล้วนะครับ
ช่างแม่ง ช่างแม่งแล้วกูเปลี่ยนเกียร์เป็นวัดเลยละ
ช่างหัวความสมจริงครับ
ตอนนี้ไม่สนขอซิ่งก่อน เดี๋ยวถ้าไล่เบาไอ้คันนี้มันน่าจะเก็บคู่แหละน่าจะเก็บ double เลยละ นี่รถขับหน้าไล่เบานี่เป็นอะไรที่น่ากลัวไหมเนี่ย ไม่แหละ ฮะ มันก็คงไม่น่าขนาดนั้นนะ โอ้ย
เออ
เกียร์สี่ศักดิ์สิทธิ์จ้ะ ไป
ว้าว
เดี๋ยวเจอกันทางแคบนะครับพี่บ่าว เดี๋ยวเจอกันทางแคบนะครับ มันเหมือนว่าอัปเดตช่วงแรกๆมาดู realistic นะก่อนมี ECU อะ
ไม่เร็วเลย
ไม่ก่อนอันนี้คือมันเหมือนจะใช่นะแต่ตอนนี้เหมือนมันจะไม่ใช่แล้วโอเค
ECU มานั่นแหละ
ECU แรงมากเถื่อนมาก
เถื่อนเลย
นุกอยู่นุกโอเคค่อยดีขึ้นหน่อย เชี่ยเห็นไฟท้ายเฟอร์รารี่แล้ว มากลับมาอีกครั้งกลับมาทวงพลังคืนกลับมาทูที่สอง
อืม
ขอที่สองไอ้ขอที่สอง เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบแรงก็เยอะเทอร์โบก็หนัก
ว้าว
อ้าวเห็นไฟอ้าวเห็นตูดรถสองคันแล้วมา
เกเกวักวักคือ
ต้องใช้เบรกมือร่วมไว้ลิก มันถึงจะมีประสิทธิภาพ
ได้เลยพี่ แต่ตอนนี้ผมเริ่มจะไล่บี้เฟอร์รารี่สีขาวแล้วเฟอร์รารี่จากแมวมี่
แม้มี
เกียร์สามเกียร์สามเกียร์สามอย่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ
ไม่
สวยงามสวยงามเกียร์สี่
สายสามโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตราย
คิดดู
โอ้โหก้อนหิน
รถขนาดแบบ tier ต่ำๆนะแต่เสือกแรงได้เอาดิตัวอย่างไอลีกอะ ดูอย่างรถไอลีกอะ
นี่ tier สามนะนี่ tier สามราคา2
เออ
ล้านเองนะ2.9 ล้านเองนะ
ราคา 2 ล้านนะแต่ตบหลายล้านยับอะ
ตบได้ ตบได้แล้วพี่แต่ว่าแค่ว่า มันต้องใช้มันต้องขับโหดกว่านี้พี่คนขับมันต้องโหดกว่านี้พี่แต่ผมแค่กระโปรงมาไปเลย
ความชำนาญ
แต่จีเฟอร์รารี่ได้แสดงว่าก็น่าจะโหดอยู่ถ้าไล่เปาด้วยก็น่าจะ
ไม่ธรรมดาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นลาบูกินี่พี่ไออยู่ข้างหน้า
เอ้ยลื่นนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วลื่นลื่นลื่น
มีโซโคเหรอ นี่จังหวะใกล้มาละจังหวะใกล้มาเยอะละ นั่นแหละและค่อยๆเร่งเออค่อยเป็นค่อยไปอยู่ที่สามแต่ก็ชั้นชิดอย่างนี้
กูหาเลยอ่ะ
โอ้ยเชี่ยโออันเดอร์ ไอ้พวกนี้มันเลี้ยวโหดมาก มันโหดเกินไปแล้วมันโหดเกินไปแล้ว
บอก develop ด้วยมันโกงเกินครับ
เนี่ย สวยสวย bye bye yes oh shit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิไม่โหหน้าแม่งดื้อมาก คันนี้หน้าแม่งดื้อมาก
เอ้ยแย่แล้ว เอ้ย
ที่สอง ที่สองโอ้
ไอ้เหี้ย
เฉียด
ไอ้เหี้ยถ้าพี่ไม่ติดลื่นตรงนั้นนะไอ้เหี้ย
แล้วเวลา
ไอ้เหี้ยติดตรงนั้นเมื่อกี้ลื่นนะลื่น ลื่น ลื่นสัตว์จริง
พี่ไอโจโคไปเลยพี่ไอล่วงแล้วโดน
ไอ้เหี้ยนาทีหมดทุกคน ไอ้เหี้ยถ้าพี่ไม่ติดตรงลื่นนะไอ้เหี้ย
แล้วประเด็นคือ5นาที แล้วประเด็นคือลง5นาที5นาที52วิ
โยนี่คือเสียงจากเด็กวัด
What the fuck ทำไมกู teleport เฟลวะเซิร์ฟเต็มเหรอ
เต็ม
เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มซาอุดี
เหี้ย
เศร้าอะ
โอ้เน็ตเน็ตเน็ต โอ้ปิงปิงปิง
ไอ้หนุ่มซาอุไอ้หนุ่มซาอุ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยลื่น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 
แม่ง
เฮ้ยรถซาอุไอ้สัตว์รถซาอุเฮ้ยรถซาอุ
อ๋อ
เฮ้ยสิไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอีโวแม่งแต่งแบบซาอุมาปะวะ
รถ ECU ECU
รถตู้จากเด็กเดิมๆเลย
เออเชี่ยแม่งจูนมานี่ว่า
ขนาดรอ
ได้
มันจูนโหดมากเว้ย
มิดเอ้มิดไนท์ซิ่งกูโดนแฮ็กไปแล้วไอ้เหี้ย
โดนยังไงให้มันแหกอ่ะ
รถตู้เราเดิมๆเลย
โหจูนโหดมากเอาตรงจูนโหดมาก อีโว
รหัสรองกูที่เป็นเฟอร์รารี่อะโดนแฮ็กไปแล้วไอ้เหี้ยเลย
อีโวจูนโหดมาก มันปรับ ECU โหดมากเว้ยมัน
เห็นแต่ท้ายรถพี่ไอ้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหนี่อีโวเนี่ยยังแซงอีโวไม่ได้เลย
แสดงว่ามันไล่เบามาด้วย
มาแล้ว
เฮ้ย
กำลังตามที่หลัง
แต่แซงเฟอร์รารี่แต่แซงเฟอร์รารี่คนนึงไม่ได้แต่แซงแต่ยังมีเฟอร์รารี่โคตรโหดอยู่ข้างหลังเราอีกคัน
<laughs> ใครโหยหวนอ่ะ
อีโว
โอ้โห แม่งนี่
โหอีโวเอาเรื่องอยู่นะ
เชี่ยอีโวมันแต่งแบบซาอุมาเปล่าเนี่ย
เออ
เอ้ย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 ใครอยู่หลังไอ้จอม
มีพี่กับอีโวเนี่ย
อีโว 9อีโว9
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยรู้ไอ้รู้ป่ะไอ้จำได้ละไอ้คนที่แม่งอยู่อันดับสามอ่ะแม่งแต่งตัวซาอุเว้ย
อีโว 9 นั่น
อ๋อ
เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ซาอุซาอุ
กูกลัวสัตว์จะขับรถเวอร์ชันซาอุ คนจากซาอุเมนเลย เฮ้ยเฮ้ย เหลือเฟอร์รารี่พี่ไอเหลือเฟอร์รารี่คันเดียวอยู่นะ
เออพี่ตามจอมอยู่
ไอ้เหี้ยขนมจีนร้านนี้โคตรอร่อยอ่ะ
ไปพี่ไก่จอมไปเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ผมก็เน้นอยู่ท้ายต้นไว้ก่อนแต่ถ้าทางแคบเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกที
อืม
โดนผมตี
จอมใจเย็นจอมใจเย็น
รถผมแม่งต้องตัดสินโดยทางไอทางแคบแล้วนะ ทาง แรลลี่ทางเดียวแล้วนะ แม่งตัดสินอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
ความศักดิ์สิทธิ์ใช่ความของขลังของรถลิก
คล่องตัวในทางแคบ แต่ไม่คล่อง
รถตู้
มันเหมือนไอ้ช่วงนั้นที่พี่ใช้ไอ้
รถตู้เราอยู่อันดับสุดท้ายเลย
เนี่ยไอ้ โลตัสอะตอนนั้นอะ ตอนนั้นสมัยตอนที่พี่ใช้โลตัสคล่องๆเลยอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นคือแม่งแรงมากเลยแม่งแรงยก
ตอน นั้นก่อนตอนนั้นโดนแบบเกือบปราบสมมติก่อนการแบบจีก่อนจีอัปเดตแพทใหม่
เออกูพออัปเดต patch ใหม่ปุ๊บกูเล่นไม่ได้เลยโลตัสอะ รถเขียวมะนาวกูปิดตำนานรถเขียวมะนาวกูแล้ว
เอออีโวแม่งจ้องจะเล่นเฟอร์รารี่แล้ว
พี่ไอ้กินมะม่วงวะพี่
ไทย
เอออีโวแม่งจ้องจะเล่นเฟอร์รารี่แล้วเห็นอยู่เนี่ย
คอมพิวเตอร์เรายังช้าเลย โตโยต้าคอมพิวเตอร์
ไม่เป็นไรขับให้จบขับให้จบรอบขับให้จบรอบให้ได้ตังค์ประมาณ200,000
ใช่
จ๋า
ขับให้จบรอบขับให้จบรอบ
โอ้เด็ก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปจูนต่อ
โอ้โหอ้าวอ้าว
ไปเพิ่ม ECU เลย
เฮ้ยรถตู้ใส่ ECU แย่ละ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่สมัยก่อนที่มันแบบเป็นเครื่อง
<laughs>
มันไม่ใช่ใส่เครื่อง
V8 นะเลย
LS นะพี่ใจเย็น มันเอาขึ้นเฮ้ยมึงอยู่ซูดดิแม่เย็ดสัตว์
<laughs>
อยู่ซูดดิ
ไข่ซูดเดี๋ยวกูไปอะไม่แดงนะบอกนะ
อยู่ซูด ไอ้ปื้มหยุดดิมึงหยุดซูด หาไม่มึงไงสัตว์
เอ้ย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 ไอเนี่ยเอ้ยระดับไอจอมด่านี่ต้องไม่ธรรมดาเลย
ฮะ รถไม่แหกไปแล้วอะรถจอมแหกไปแล้ว
เออ
เตะแบบอะไรแค่คอเกียร์เลยเตะออก
เหี้ยไข่ซดวะ เฮ้ยมองไม่เห็นวะ
เตะ เฮ้ยไอ้เครียดแม่งฝุ่นส้มอย่างงี้หมายความว่าไงวะ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าเอ้ยเอ้ยเริ่มเริ่มคุณละเริ่มไม่ใช่ละเฮ้ยเริ่มไม่ใช่ละ
เย็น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  เย็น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 ไอ้หนุ่มไม่ใช่มันไม่ใช่ น่าถึงญี่ปุ่นมันไม่น่า ถึง
เฮ้ยหยุด
โอ้ย
หยุด
ได้
จะเอ๊ะน้ำอาอะไรตอนนี้วะไอ้เหี้ยเขาแข่งรถอยู่ เหี้ยกูเริ่มโมโหแล้วไก่ปื้มกูเริ่มโมโหแล้ว
แดงเลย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  แดงเลย
มึงไปซูดซาที่อื่นไป
สั่งสอนอีโว
เขากำลังตึงรถกันไอ้นี่แม่งสบายใจคนเดียวไอ้เอสเอ็มนาเนี่ย
กำลังมันเลยพี่กำลังมันเลย
นั่น เหี้ยเตะตูดทีนี่ถ้าอยู่ใกล้ตีนะ
ไม่ผิดทำไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดมึงผิดตั้งแต่มึงใช้ไม้แล้วมึงผิดตั้งแต่มึงซูดเลยเหี้ย
ผิดตั้งแต่มึงไม่ซื้อคีย์บอร์ดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไอ้เหี้ยมึงบอกอยากได้คีย์บอร์ดมึงไม่ซื้อไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อะไร มึงเซียน RGB เหรอเซียน RGB
ไม่กูรอสปอนเซอร์เข้าพี่ไอ้ ค่อยขอ
เฮ้ ย
ไอ้เหี้ยมึงก็ไปซื้อก่อนก็ได้ เดี๋ยวปิดไม่ได้ครับวิวปิดไม่ได้ครับรถยูปิดครับ
มันอารมณ์เหมือนอยากจะแต่งคอมแม่งแต่ว่าไม่มีเคสอะ
ชอบปิดหูฟังได้ไหมมันมีปิดหูฟังแดงในดิสอยู่อะลองดู
ประมาณนั้นเหรอพี่
เออได้อยู่เออโอเคโอเค
โน้
ครับผมขอใครก่อนไอ้เชี่ยพี่ไอ้มันอยู่หน้ากูต้องจัดการพี่ไอ้ให้ได้ก่อน พี่ไอ้กูขอที่สองเลยนะเพื่อทางคุณภาพที่ดี
ไว เอาตูดมา
เนี่ยกูจี้เอาเนี่ยกูรักไล่บี้เลยเนี่ยมาดิพี่มาคุยกันก่อน
อืม
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
โอ
นั่น้
ย
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเสียง
เหี้ยอย่างเรื่องสวน
เดี๋ยว เอา ปิดหูฟัง
ฮะ
ก็ได้กดปิดหูฟังทุกคน
เย่เอาเน็ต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 ใจเย็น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  มาลิกมาหันตูดมาถ้าจะขายอ่ะ
เดี๋ยว ปิดหูฟังก่อนแล้ว
เหี้ยเหี้ยเลยตอนนั้น
ตัวเองก่อน
เปิดบ่อครับเปิดบ่อครับใครตายครับ
ทำไงดีครับตะวันอยู่ปราจีนบุรี
ไอ
เป็น X-Men นะ
อะไรนะ
X-Men เป็น X-Men
ปลาอะไรนะปลาจีนตวี
ปราจีนบุรีอะ
ปราจีนบุรี
เออพี่บาจีนวะไอ้สัส
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูข่าว